พ่อแม่พี่น้องจ้าแมงดาเนาะนี่พากันไปไต่ค่ะกลางคืนเนาะ ไต่เอาในเฟืองอันขี้เหอะเน่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เอามาเลี้ยงเด้นี่ ไต่มาแล้วก็เลี้ยงเนาะค่ะ นี่ซื้อน้ำเพิ่นพร้อมเนาะค่ะซื้อผู้ใดมาขายกับตุนเพราะว่าแมงดาหลายค่ะบ้านนี้น้ำ น้ำเฟืองที่เพิ่นเกี่ยวเข่าออกเนาะจ้ะเฟืองเน่า ขึ้นก่อนนี้ก็ไปจ้าไปก้านได้บ่หลายดอกได้สิบเจ็ดสิบแปดตัว เมื่อวานนี้ไปซ่อนแมงตับเต่าเนาะค่ะก็ได้มาสี่ห้าตัว เนี่ยบ้านนี้ บ้านนี้ขายหกตัวยี่สิบบาทห้าตัวยี่สิบบาทประมาณนี้เนาะจ้ะนี่จะลองเอาเพิ่นมาเลี้ยงเบิ่งเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขุดบ่อไว้แล้วเด้ อืม เอาไป เออเอออย่าตอดเขาหน่อยเด้อ ลงลง นี่จ้ะ เมื่อคืนนี้ว่าสิไปอยู่นี่เป็นวินนี่เลยบ่ไป แก่แล้วค่ะหอมแล้วนี่ แมงดาหลายพ่อแม่พี่น้องจ้าเขียดมั้งนี่เขียดนี่ก็ได้มาหลายอยู่เด้ พากันไปก้านเนาะ นี่ นี่ก็ให้เบิ่งนี่เฮ็ดบอบอยเพิ่นเอาโบกปูนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่เห็นบ่เห็นโบกปูนนี่บ่นี่จ้ะ เลี้ยงใส่นี่เนาะค่ะเนาะ อาหารเพิ่นก็คือพวกปลาเน่ากบเน่าพวกพวกปลาพวกอะไรที่มันเน่าเนาะจ้ะ นี่สิลองลองเบิ่งว่าสิเลี้ยงเขาได้บ่เนาะ แมงดาหลายคักหลายแน่จ้ะบ้านนี้นะเขาจะเอาไปการได้คนละเจ็ดสิบแปดสิบตัวต่อคืนบางคนได้เป็นร้อยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจะขึ้นมาฟูในน้ำค่ะ นี่ไปมันนั้นได้สิบเจ็ดสิบแปดตัวนี่ละเออเออ อืม มันสิตอด หลายคนถามนี่ว่าเอาจังใดนี่ก็ว่าจับเอาแนะนำในเฟื่องเน่าเนาะค่ะเพิ่นก็ว่าหาว่าแม่นค่ะแมงดาหลายเพราะว่าปีนี้ฝนตกลาจ้ะแล้วปีนี้คนบ่ได้สอนเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยมีหลาย แมงดาแมงดา ตัวน้อยตัวใหญ่เฮ็ดห้างให้เพิ่นล่ะงางใหม่มาใส่ล่ะ เพื่อผักบุ้งเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ยออกแล้วโอ้ย เออ นี่แต่แนว พ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้นี่ลองปล่อยดูนะคะ นี่สิเอาอันพวกปลาตายออกเนาะค่ะเพราะว่า ไปศึกษามาแล้วแมงดาบ่กินบ่กินพวกปลาตายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าแมงดากินกินสัตว์ที่มีชีวิตเนาะ เอาออก ก็จะกิน อาหารที่ดีที่สุดของแมงดาเนาะค่ะเท่าที่ไปศึกษามา เพิ่นว่าลูกกบลูกเขียดเนาะจ้ะ เฟืองเยอะบ่ ฉลาปลาตายอยู่นี่ไปใส่แล้ว นี่ค่ะมันสิจับกันนี่ ลองเลี้ยงใส่บ่อปูนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องที่จริงอ่ะ ต้องเลี้ยงใส่ถังพลาสติกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ว่านี่นี่ลองซื่อดอก เผื่อได้ผลเนาะ นี่ค่ะ สิอยู่นะมันสินี่ จับแน่นอน เยอะอยู่นะ นี่ปล่อยลงประมาณ สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบกว่าตัวค่ะมื้อนี้ นี่ไปก้านเอาย่ำขึ้นเพิ่นสิเอาก้นขึ้นมาค่ะนี่เพิ่นสิซีก้นขึ้นมาจังซี่ค่ะ เวลาการย่ำขึ้นเนาะ เลี้ยงลองดูค่ะ นี่ค่ะเพิ่นสิเพิ่นสิเอาก้นขึ้นจังซั่นเห็นบ่คะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ร้อน นี่บ่มีหยังบ่นี่มีแต่มีแต่แมงดามีแต่อันปลาเค็ง มีแต่กบ มักบ่คือหมูตัวค่ะพุ่น ต้องไปหาลูกกบลูกเขียดให้เขากินแล้วเนี่ย นี่ค่ะ มีตายไปสองตัว บ่แข็งเนาะค่ะตัวที่เพิ่นยังบ่แข็งปานใด เบิ่งนี่สิเลี้ยงได้บ่ นี่ค่ะเวลาบางเทื่อค่ะนี่เพิ่นสิเอาก้นขึ้นมาจั่งสิเห็นบ่คะนี่ลงไปแล้ว นี่ นี่ล้างบ่อกบจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แต่สะอ่อนบ่ค่ะ นี่ กินเขียดกินลูกเขียดกินลูกกบค่ะ เพราะว่าลองแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ลองพวกปลาพวกหยังเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยกินเนาะค่ะ เพิ่นจะใช้ปากดูดดูดเข้าไปในสัตว์ใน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 อัน นี่ในพวกกบตัวกบตัวเขียดเนาะค่ะแล้วก็ดูดกินน้ำอิหยังก็บ่รู้นี่แหละประมาณนี้เนาะ ผู้ใดไปเพียงใดได้เพียงนั้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าไปก้านเนี่ย ซ่อน นี่เคยไปซ่อนมือนึงได้สามสิบกว่าตัวก็ได้อยู่เด้จ้ะ แต่ว่านี่ไปมือนั้นได้สี่ห้าตัวมือนั้น พอ เลี้ยงน้องลองเบิ่งเนาะค่ะถ้าเพิ่นขยายได้นี่ เช้าเช้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพิ่นก็สิขึ้นมาจับน้ำอัน นี่เนาะค่ะ นี่ ไปการย่ำคืนเบิ่งนี่สิให้เบิ่งเด้อค่ะนี่เพิ่นสิเอาก้นขึ้นมาจั่งซี้ค่ะนี่ซี้ขึ้นมาคันเบิ่งบ่คักก็สิบ่เห็นเนาะค่ะ นี่ไปเมื่อนั้น ได้หน่อยเดียวได้สิบเจ็ดสิบแปดตัวนี่ค่ะ นี่ลองเลี้ยงใส่บ่อดูนะคะ แต่ว่านี่เอาบ่อปูนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้สิเอาน้ำออกให้เพิ่นอยู่เพิ่นบ่ค่อยอันนี้ปานใด นี่เห็นบ่ค่ะนี่ นี่นี่ไปการย่ำคืนก็สิอยู่แบบนี้แหละค่ะบางเทื่อบ่เอาก้นขึ้นมาก็สิเห็นแบบโตลายอ้อมแอจังซี่ไหมคะนี่ ประมาณนี้เนาะ การได้อี